รู้สึกยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ C ในกิจกรรมครั้งนี้ทำให้เห็นที่มาที่ไปข้อมูลเชิงลึกอย่างละเอียดของไลออนสากลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น รู้ถึงที่มาที่ไปของการพัฒนาการของไลออนที่เข้าสู่ประเทศไทย และได้พูดคุยแลกเปลี่ยนจากไลออนอาวุโสทำให้เราเองมีไฟ มี mindset มีมุมมอง มีวิธีการทำงานที่ดีพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสต่อไป ในกิจกรรมครั้งนี้ใช้คำว่ายินดี ภาคภูมิใจ ปีติใจได้อย่างฟุ่มเฟือยเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากคณะกรรมการจัดงานครั้งนี้ได้รังสรรค์กิจกรรมทุกอย่างออกมาอย่างไม่มีที่ติเลยทีเดียว หลังจากงานครั้งนี้มองไปถึงการประชุม oseal Forum ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ที่จะมีเกิดขึ้นที่พัทยาในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเองจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับเพื่อนจากไลออนสากลเข้ามาร่วมประชุมครั้งนี้ด้วยกัน และคณะกรรมการจัดการประชุมครั้งนี้ได้ประสานงานกับคณะกรรมการจัดการประชุมไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยครั้งที่ ห้าสิบแปด ที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นเอง ซึ่งประธานการจัดงานครั้งนี้คือไลออนพุทธิพงศ์กุลยุทธ์ ท่านบอกเอาไว้ว่าถึงแม้เวลาเปลี่ยนแต่หัวใจไม่เคยเปลี่ยน ท่านยินดีที่จะต้อนรับเพื่อนไลออนที่มาจากทั่วประเทศที่จะมาเข้าร่วมการประชุมใหญ่ที่จังหวัดตรังในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ท่านเตรียมการเอาไว้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เพียงแต่ว่ารอพวกเราไปร่วมประชุมและพบเจอกันที่จังหวัดตรังเท่านั้นเอง ท่านยังมีน้ำใจยังให้คณะกรรมการจัดการประชุม oseal Forum ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ได้ไปเปิดบูธเพื่อที่จะรับลงทะเบียนเพื่อนไลออนที่มาจากทั่วประเทศ ได้มีโอกาสลงทะเบียนแล้วรับชุด forum kit จากในงานการประชุมใหญ่ครั้งนี้ไปพร้อมๆกัน และเนี่ยครับคือความภาคภูมิใจของการที่เราเองมาเป็นสมาชิกไลออน การที่เราเองเป็นจิตอาสา การที่เราเองมีน้ำใจช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า และสิ่งที่ดีๆ มันก็จะมาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดด้วยเช่นเดียวกัน ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ ที่ยังลังเลในการที่จะตัดสินใจไปร่วมประชุมใหญ่ที่จังหวัดตรัง และไปร่วมประชุม oseal Forum ที่เมืองพัทยา อย่ารีรอเลยครับ รีบตัดสินใจในเร็ววัน และท่านจะได้รับความภาคภูมิใจและประทับใจเช่นเช่นเดียวกับผมในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน สวัสดี